รู้หรือไม่ต้นกำเนิดน้ำแร่ด่างธรรมชาติ Iceland Spring pH แปดจุดแปดแปด ขวดนี้อยู่ที่ไหนวันนี้เราจะพาไปดูกัน เราจะพาข้ามทวีปไปที่เมืองเรคยาวิก เมืองหลวงและเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไอซ์แลนด์ ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศ ติดกับมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ น้ำแร่จากประเทศไอซ์แลนด์ที่เมืองเรคยาวิกมีคุณภาพดีมาก เนื่องจากมีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์มากๆ รวมถึงมีแหล่งน้ำธรรมชาติความบริสุทธิ์สูง ซึ่งมีต้นกำเนิดจากฝนและหิมะที่ตกลงมาก่อตัวเป็นธารน้ำแข็งก่อนละลายไหลลงผ่านชั้นหินที่เรียกว่า basaltic lava rock และผุดขึ้นมาตามธรรมชาติทำให้ได้น้ำแร่ที่มีคุณสมบัติความด่างสูงถึง แปดจุดแปดแปด ผสานกับแร่ธาตุที่มีประโยชน์มีส่วนช่วยในการปรับสมดุลกรดด่างในร่างกาย เสริมภูมิคุ้มกัน รสชาติดี ดื่มง่ายสดใสสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอก และความพิเศษทั้งหมดนี้นะคะ ก็ถูกส่งตรงมาจากเมืองเรคยาวิกประเทศไอซ์แลนด์นะคะ เป็นน้ำแร่ด่างธรรมชาติ Iceland Spring pH แปดจุดแปดแปด ขวดนี้เลยค่ะ ดื่มทุกวันให้ของขวัญกับตัวเองในทุกวันนะคะ เพราะสุขภาพที่ดีไม่ใช่เรื่องบังเอิญอยู่ที่เราเป็นผู้ดูแลค่ะ